วอลล่าไงสวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแดงอยู่ที่หมู่บ้านแม่หิดคีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีน้ำใจฝากไปให้น้องเดเดนะคะ น้องแดงก็เลยมาที่นี่เพื่อเอาน้ำใจนั้นมาให้น้องเดเดนะคะ ตอนนี้ไง จะแฮเลอร์ แม่แฮคีเนาะแม่แฮคีแฮฮาเลอร์ เกเดเดอาฮีเนาะหรือพาเดเดอาฮี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องแดงเอาข้าวกล่องมานะคะ เสียชอบโดยเมย์บทต้นปูเนาะเอาไว้เอาไว้เดินอดีควาอันนี้น้องชายเขานะคะ ช่วงนี้เขาเผาถ่านค่ะ เผาถ่านกับพ่อเขาแล้วก็รับจ้างทั่วไปเลยนะคะ อ้อแบะ อ้อแบะเนาะ เดเด ฟังภาษาไทยออกไหม ฮะ ฟังภาษาไทยออกไหม เข้าใจภาษาไทยไหม เตนาเปอร์ นึกปื้เตนาเปอร์สิ เตนาเปอร์ไม่เข้าใจภาษาไทยนะคะ ทั้งสองคนเลย วันนี้น้องมาเผาถ่านนะคะ ตามน้องไปเผาถ่าน เอาไม้มา เป็นเชื้อเพลิงนะคะ เผากับน้องสองคน แล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วย แต่ยังไงพาเด็กๆเดี๋ยวปื้อไปแหกคือสวานเนาะ ไปยังที่ไปเนี่ยคือชาสวานเหรอ แบบนี้นะคะ เผาถ่าน บ้านมาแล้วจื้อดีหรอ ต้องใช้มือแบบนี้นะคะเนี่ย อาตุกู้เหรอ
ခု ရမอืม
อาโก ดีแหละติ
အခုလာလီ
อะคือลอลินออันนี้เขาบอกว่าเย็นลงแล้วนะคะ
ခုလာထရဘူဘာကြကိုပွား
ไม่เด้อ
ခုကိုလပလာနာပွားအဲ့လိုခုမှထပ်ပါလူ
อีค่ะประชาจะเตะไปบาทแล้วติ
တဲ့ပေါ်
แต่แต่ตะปอ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวแต่ตะปอไปบ้านแล้วพี่ประชาไปไปโดดอีเด้อ
这啥？
ตะปอคือฉีเนี่ย
嗯哼，
ไม่อ่ะ
嗯啊。
ที่นี่ขายกระสอบละร้อยนะคะ แต่บ้านน้องแดงแพงกว่านี้ ตินนี่เนี่ยมันเนี่ยไปแต่หรอติ
那么也得回的，
อ๋อแย่แต่คือแต่ตินนี่แน่ ตินนี่อ๋อวันหนึ่งจะได้ประมาณห้าถึงหกกระสอบนะคะ
嗯。
มันต้องคัดด้วยนะคะทุกคนเนี่ย จะต้องคัดเอาที่มันใช้ได้คือที่เป็นก้อนใหญ่ๆหน่อยเนาะ นี่แหละมาเลยคือสวัสดิ์ก็บ้านมาจากอีเนาะ วิดอนก็บักกี่ยอดอ อะคือเราน่าจะเตะประบาดอันกี่ยอดตะป้อง ตะป้อง เดือก็จะใช้ตะป้อคือเราน่าตะป้อเด้อ นี่อ๋อมันรอมี ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะใช้ถ่านในการประกอบอาหารนะคะ หลายๆคนก็จะเผาถ่านกันเองเป็นซะส่วนใหญ่แล้วก็รับจ้างแบกลงมานะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ไกลเนาะ หลายกระสอบแบกมาไม่ไหวก็ต้องจ้างเด็กแบกลงมาให้เพื่อที่จะเอามาใช้ในครัวเรือนนะคะ น้องเดเดก็เป็นเด็กหนึ่งในนั้นที่ไปรับจ้างแบกถ่านนะ
啊，可以啊。
เรือได้แล้วก็มาพักไว้รวมกันที่นี่ก่อนนะคะ วันนี้ได้ประมาณ สี่กระสอบละ สี่ ห้า หก นะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ ลุงบอกว่าวันหนึ่งก็จะได้ประมาณที่ ห้ากระสอบ วันนี้อาจจะได้ประมาณ หก กระสอบอะนะคะ ที่นี่ชาวบ้านจะใช้ฟืนในการทำอาหารนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นชาวบ้านเขามีฟืนกันใต้ถุนบ้านเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็น้องก็ต้องหาฟืนแบบนี้ค่ะทุกวันเนาะ การหาฟืนก็จะเป็นหน้าที่ของน้องกับน้องชายน้องคนเมื่อกี้เนาะ คือโตๆแล้วสามารถทำงานได้ละ พี่น้องก็จะช่วยกัน
ก็ตะพอ
ติดิซอละอลพุยเดเน่เน่ออนก็จะเกสูเดเวเนาะอ๋อไม่แต่ละชาในชาเดเน่บ้านนตีละพุยจ้ะ
เนี่ยปะ
เนาะคือเศษเล็กๆแบบนี้ก็คือใช้ได้เพราะว่าเอากลับไปใช้ในครัวเรือนเองนะคะ แต่ถ้าขายเนี่ยคือก็จะขายไม่ได้ ต้องขายก้อนที่มันแบบนี้ค่ะ ใหญ่ๆดีๆแบบนี้เนาะติดกล้วยไม้มาด้วยนะคะ เป็นกล้วยไม้ธรรมชาติเนาะเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะคะเนี่ยเดเดแฮร์รี่ที่หมอแฮร์รี่เนี่ยเด็กควาเจ๊มันเด็กควาแฮเจ๊เด็กควาแฮร์รี่เนี่ยปื้มมีเริ่มมาแล้วดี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 แฮร์รี่เดเดแบบกับดีดีนะคะมีมือละเด้อละบุยอะละบุยเนาะละบุยมันจะบ้ามาเนาะนึมาตาคีกันเนี่ยอ๋อนึมาเจอไปจอเจ๊อืมสองคนช่วยกันโน้นลี่เนี่ยมัมจะหรอมีตามมาตามมาแล้วบามา
มาซะ
มาสวามาสวาดอมลอด
ฮะ
มาสวาดอมลอดเดมีเนี่ย <laughs> เดี๋ยวปะ
บอกนมาตัววินตาตามาแล้วเกกันมามันดาเล
Lazima pamfati.
อ่าพอไม่พอทีนะ ทีเนี่ยแล้วถอดตัวเรื่องนี้ฮีปัว
อืมทอด
อ๋อกู้ยาเนาะแต่มาเดือทีบ่เนาะ อันนี้ฮีเดือคาในทอมา
อืม
ใช้มืออะไรบัดตำรอเลยใช้มือที่ไหนบ้าและเออนี่แหละพลออะไรนี่
อากาศป่วย
ฮะ
อากาศป่วย
ไปบวชพระ
อ๋อไปไปบวชพระมาบวชเนนใช่ไหม อ๋อเพิ่งสึก เพิ่งสึกน่าจะเพิ่งสึกได้ไม่กี่วันเพราะว่าวันนั้นมาไม่เจอนะคะกาตะเปีย กาตะเปียนะไม่เคยได้ยินคำพูดนี้ค่ะอ่ะ พี่คาเสื้อมือไฮปืนต้าคือชิเกะเนาะ คือจะมีพวกกางเกงเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวของใหม่นะคะของใหม่เอามาฝากน้องดีเดย์แต่ว่าวันนั้นไม่ได้เจอน้องชายก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าน้องอ่ะเห็นไหมคะว่าก็ยังใส่เสื้อเดิมนึกเชกาเปเบเหรอ
เก้า
ตเบ นกอ สามือแฮร์สามือที่นสตบีเออโอตเบอ๋อ ตะไคร้สามือเปให้นะนึกว่านึกซอบอ่ะ นึกว่า นึกว่าวิมันซอบา บ้านเนาะ นึกว่าไงอ่ะ
โอเค
ไปเนาะซื้อเสื้อมานะคะสองตัว อีคาอโดแจกา นึกว่านึกซอบา เอ๊ะ <laughs> มือสกปรกนะคะพ่อคลีเนาะเออได้หมาได้มีพ่อคลีกาเบกาเบเนาะ พ่อคลีกาเบกาเบ เอ่อ นมาแปลค่ะล่ะมันจะมาแปลค่ะล่ะ
มา อะไร
มาแล้วบอกอันนี้กางเกงขายาวนะคะอินาตเบะเนาะ แล้วก็ไอคาแกพ่อคลีปูเนาะกระนั้นปื้ดเบะนาตเบะนะคะมีกางเกงในให้ด้วยนะคะคนละตัวนะ <laughs> แต่เราตะเดิบูเกชอตะเดิบูค่ะ คือก็มี เอฟ ซี นะคะให้ ให้งบประมาณมาเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ต่างประเทศด้วยให้มานะคะเอ้ยนี่ผ้าเช็ดตัวด้วย โอตเบะเด้อคุยตเบะเด้อ <laughs> จะซื้อสกอร์นะซื้อมาแค่ตัวเดียวนั่นตาหัวใจค่ะนั่นตาหัว
โด
ตัว นั่นตาหมอโอจ้ะ ตัวเจ ตอนนี้ไงเนาะ อ่าแฮช่อยเดินเจตันเนาะเลิกว่าเคยยืนน่ะเนาะเออเจเลอ เอฟ ซี แล้วก็คลือตันนอนแล้วยุกก็ตันนอนนะคือรอบกะแจกะแจเด้อ เปืนตาคือตาคอตันนอไปดอ แฮช่วยนะอ่าเจเลอก็คือเนี่ยคือเราไปอ่าแย่มือแบลเนาะแย่มือแบลเดี๋ยวไปให้ช่วยนะแค่เลือกเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแย่มือเดินด้วยป้อนะห้าพันเจ็ดค่ะ ห้าพันเจ็ดที่ เอฟ ซี ต่างประเทศฝากมาให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี คนไทยอะนะคะแล้วก็เดะอะเคยยื่นพัตตีกันเนี่ยเย่ป้อยพัตพัตตีพี่แลคือง่าเนี่ยเออ เออไอค่ะอากาจ้าตัวบ้านเนาะอากาจ้าแลแปลนแต่
จะเลยคือ
แล้วก็คือแล้วเออคือเยื่อเย่ป้อนเนาะ อันนี้ฝากให้คุณลุงนะคะห้าร้อยบาท เอฟ ซี ฝากมาให้นะ แล้วก็ฝากให้น้องเดเดห้าร้อยนี่แหละแล้วก็รวมรวมในความช่วยเหลือทั้งหมดที่มอบให้กับน้องนะคะนี่ซักคืออ่ะนี่ตามมาเจอ
สักคือ
ซักคือนะ เต้อะไรคือเนี่ยเลย
นี่คือได้คือ
แล้วคือตะคือเลยบ้ามาตาเนาะอืมสามมือเลยตะคือเลยสิบ้ามานะสิ เต็มบอลด้วย ได้ทำบอลด้วยแล้วซะ พักเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องกลับบ้านนะ กลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็พักด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาความช่วยเหลือมาให้น้องถึงที่แล้วนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้น้องแดงก็เอาน้ำใจที่ เอฟ ซี ฝากมาให้ถึงมือน้องเดเดแล้วนะคะ คงไม่ได้ไปถ่ายชีวิตน้องมากไปกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่าน้องกลับไปกินข้าวนะคะ คือบ้านน้องอ่ะอย่างที่น้องแดงเคยไปมาแล้วมันไกลขึ้นดอยไกลเหนื่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายน้องมีไปเผาถ่านอีกที่หนึ่งที่มันไกลกว่านี้มากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ได้มาเจอน้องในหมู่บ้านแล้วก็เผาถ่านในหมู่บ้านก่อนเนาะ ถ้าไปเผาในป่านู่นเลยเนี่ย ก็คงไม่ได้เจอน้องนะคะ แต่ลื่นน้องแล้วแต่มาเจอเลยให้รอบอ่ะเก้ดีๆเนาะไปให้คือรอตื่นลิมาเด้อ ปะก็ดูตากว่ามูเนี่ยไปอีรอก็จ้าบะเกอบุยเด้อบะแลมาสวดแล้วต่อแล้วพายิงอ่ะบะแลพายิงอ่ะเห็นแล้วได้แกบ่ะก็จะเกทออเมเนเก็บท่อพ่อขีดแกบ่ไอ้ที่เด็กค่ะแล้วทอก็เจอถอมาแต่บื้อดมาละคลิปนี้นะคะ น้องแดงก็ต้องขอตัวกลับไปที่หอพัก Ya Eh Na ไปดูงานต่อนะคะ ยังไงก็ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องแดงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ